สวัสดีตอนเช้าค่ะ เดี๋ยวเราไปว่ายน้ำกันนะคะ ฮัลโหล จำลอง กันนั่นก็ไรอ้าว
เห็นสังนั่น
ขึ้นต้นมะเปล่า เอาตัว โตมาคืนอย่าไปคืน
หนัก เอาสิ
เอาถ่ายรูป
ว่ายน้ำเสร็จถ่ายรูปถ่ายภาพกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวเช้ากันก่อนค่ะ อยู่ชั้น 2 ตรง reception อาหารน่าจะโอเคอยู่
เนาะ ก็นั่งให้เห็นแบบทะเลไง เห็นวิวทะเลไง มีอะไรบ้าง ข้าวผัดเป็ดเปรี้ยวไง สลัดก็มีนะ อันนี้เป็นโซนสลัด ขนมปัง อันนี้โซนขนมปัง อ้าวของหวานขนมหวานเค้ก ขนมหวานกับเค้กก็มีอันนี้ขนมพม่า เฮ้ยปลาตาสมูซ่า ยายกินอะไรอ่ะ โอ้ยอีจักกล้วยก็มี อีจักกล้วย ข้าวต้มเหรอ
ติ่มซำอะไรนะ
ติ่มซำ
ติ่มซำ
ไหนเอายกขึ้นหน่อยสิ ใช่ติ่มซำ อันนี้ข้าวต้มเอาสีขมิ้นนะเธอเปิดดูสิมันจะเป็นข้าวเหลืองอ่ะ นี่ไง
ข้าวเหลือง
ข้าวเหลืองแล้วก็โรยด้วยแบบงา ปลาแห้งเงี้ยฝั่งนี้น่าจะข้าวต้มแน่เลยอ๋อจะสั่งแชทอะเธอ นี่ไงจะสั่งแชทอร่อยเดี๋ยวฉันจะมา พี่เนมเธอก็ ให้น้องเขาสิเรียกน้องเขาอะไรยีม่านี่อะไร โอ้ยนมก็มีซีเรียลก็มี ก็ อาหารเช้าเขามีครบอยู่นะพี่เนม นี่ไงอันนี้เป็นแฮม เอาสังเอาหอมเอาเมล็ดอะ โอเค สั่งอันนี้ใช่ไหม คุณยายกินอะไรคะ
เขาโค
ข้าวโคกินขนมปังอะ ซีเรียลก็มี
ไม่กิน
อ่ะกินนะ อร่อยอ่ะ อันนั้นเป็นติ่มซำป้อว่าติ่มซำ เอานม ไม่หาสั่งนมจิบตึงสโมสาเนี่ยเหรอ กำนังกามาทาง
หลังจากกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นัดสปีดโบ๊ทนะคะ ให้มารับตอน 9 โมงเช้าค่ะ แดดร้อนมากค่ะ
เขาแดดร้อนก็ผิวไหม้ โอเคอยู่โอเคอยู่
หาดทรายหน้าโรงแรมอะค่ะ เขาจะกั้นไว้เหมือนเป็นที่ส่วนตัวอย่างเงี้ยค่ะ คนก็เลยไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ค่ะ พอเดินผ่านมาใกล้จะออกเขตโซนโรงแรมถึงจะมีแม่ค้าเข้ามาขายของค่ะ
เขาบริการดีมากเลยนะคะ ใส่ life jacket ให้คุณยาย โอเค พี่เน้นขึ้นก่อนไหม เอาพ่อก้อยๆขึ้น ยำยาวกับป้อง โอเค ก้อยๆก้อยๆแนทแนท ฉันน่าจะใส่บิกินี่มา
ข้างในก็มันอันนี้อยู่ ตั้งใจมาก
โอเคกันนั่งตั้งหน้ากันเลย
ตอนนี้จองสปีดโบ๊ทนี้ก็บอกเขาว่าคุณยายนี้อายุ 75 นะ เขาก็ส่งคนมาช่วยดูแลตั้ง 3 คนเลยนะคะ สปีดโบ๊ทจะมีหลายไซส์ค่ะ อันนี้คือไซส์เล็กที่นั่งได้
โอเค
6 คน ไซส์กลางนั่งได้ 12 คน แล้วก็ไซส์ใหญ่ที่นั่งได้ 20 กว่าคนนะคะ นี่ก็เช่าเหมาลำลำเล็กค่ะ เพราะว่าครอบครัวเรามากันแค่ 4 คน ราคาอยู่ที่ 300,000 จัดค่ะ เที่ยว 3 เกาะแล้วให้เวลา 3 ชั่วโมงค่ะ แค่ไปขาไปก็ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ขากลับก็อีกครึ่งชั่วโมงก็เสียเวลาไปชั่วโมงหนึ่งแล้วเนาะ เท่ากับเที่ยวได้แค่ 2 ชั่วโมง ถ้าเราไม่เหมาลำก็นั่งรวมกับคนอื่นได้ ราคาก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งค่ะ หรือจะนั่งเป็นเรือประมงก็ได้ ก็จะเป็นราคาถูกสุดนะคะ แต่ว่าถ้าเรือประมงเนี่ยขาไปก็ชั่วโมงหนึ่งนะ ขากลับก็อีกชั่วโมงหนึ่ง ซึ่งมันช้าไปเนาะ
เออ ก้อยๆลง
ဖြည်းဖြည်းလျှောက်နော်ကျောက်ကလေးချောတယ်
มันเป็นหิน ไม่เท่าเมาเขียบเมื่อ
ဖြည်းဖြည်းလျှောက်နော်ဘွားကျောက်ကလေးချောတယ်။
<laughs> เออ เอาพ่อขึ้นไหลอยู่วะ เอาพ่อมันสูงมากเลยนะ อ่ะ เออเอาพ่อติขึ้นกันเตะ
ก็เกาะมีเยอะอยู่นะคะ แต่ที่เขานิยมกันก็จะมีแค่ 3 เกาะ อันนี้คือเกาะนกค่ะ มีคนถามคุณยายหลายคนมากว่าจะขึ้นจริงเหรอนะคะ เพราะว่าบันได 705 ขั้น และไม่มีราวให้จับด้วยนะคะ ก็ทางบริษัทสปีดโบ๊ทเขาก็มีผู้ช่วยมาให้เรา 3 คนนะคะ คนหนึงก็ถือกระเป๋าให้เนาะ อีก 2 คนก็คอยดูแลคุณยายค่ะ วิวสวยมากค่ะ แต่คุณยายอยากจะมามากนะคะ และคุณยายก็ยังแข็งแรงอยู่ อ่ะ ก็ขึ้นกันไป ที่คนที่จะต้องห่วงมากที่สุดคืนนี้นะคะ เพราะนี่กลัวความสูง
เอา ใจอะ คุณยายค่อยๆขึ้นนะคะ เออ ไอ้ตะยะอาชีมาตะเยาไอ้ยินตาปีดออันเน่ามาตะเยาไล่ไปโลยาละ การขืนเตะ โอ้ย โอ้ยตะเยาเราจี้ไปเปล่าเนาะอ่ะ
พอขึ้นมาถึงข้างบนเกาะนกแล้วนะคะวิวสวยค่ะวิวสวยคุณยายนี่แบบชิลมากเลยนะคะไปก่อนลูกๆหลานๆอีกแต่ว่าคนเยอะเนาะข้างบนเขาก็มาเที่ยวกันเยอะก็ต้องรอคิวถ่ายรูปอีกค่ะแล้วก็มันต้องแบบลงไปถ่ายรูปตรงข้างล่างนั้นอีกเนาะนี่ก็กลัวความสูงนี่ก็ไม่กล้าไปนะคะอารมณ์ประมาณคล้ายๆที่บาหลีตอนพาคุณยายไปก็ประมาณนี้แหละที่ไปเที่ยวสี่เกาะจำไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไรค่ะ พอได้ถ่ายรูปถ่ายภาพน้ำใจกันแล้วนะคะก็เดี๋ยวไปต่อค่ะอีก2เกาะ
ตามมา ตอนนี้เพิ่งประมาณ10 โมงเนาะเพราะว่าเราออกจากโรงแรมมา9 โมงร้อนมากร้อนสุดๆเลยอะ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อนะคะ snorkeling ค่ะไปค่ะ
ร้อนอบอ้าวมากแล้วเหงื่อชุ่มกันทั้งตัวเลยก็หาชุดให้คุณยายเปลี่ยนนี่กับเนนก็เปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวเราจะไป snorkeling กันนะคะซึ่งอีกเกาะหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าเกาะเต่าแต่ว่าเกาะเต่าอ่ะไม่สามารถที่จะขึ้นไปบนเกาะได้เขาจะจอดสปีดโบ๊ทแล้วให้เราดูให้เราถ่ายรูปอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นไงเหนื่อยไหมคะ
ร้อนค่ะ ร้อนมาก
ร้อนมาก
แล้วมัน
เออ ร้อน
ตอนนี้พูดได้แค่คำว่าร้อน
กินแล้วหนูกินแล้วอาพ่อเป็นไงอาพ่อ เฮ้อ
ดีหนัก
ดีมาก
ดีมาก
อันนี้นะคะที่เราขึ้นไปมาเมื่อกี้
เอาไปหนาเป็นโหมานั่นน่ะ ก็กินอัน
มาถึงเกาะที่3ชื่อเกาะอะไรจำไม่ได้แล้วนะคะมาว่ายน้ำดูปะการังกันเนาะก็ตอนแรกกะจะไม่ลงแล้วจะรอบนเรือกับคุณยายแล้วก็คุณอาค่ะ แต่เน้นๆคนเดียวเนาะก็เลยลงไปเป็นเพื่อนน้องค่ะ ที่ไม่อยากลงเพราะว่าไม่ได้ว่ายน้ำมา10 กว่าปีแล้วนะคะว่ายน้ำไม่ค่อยแข็งแรงแล้ว อ้าวพอหันไปอีกทีนึงนะคะ คนที่ลงไปส่วนมากก็ว่ายน้ำไม่ค่อยเป็นกันค่ะ ทางสปีดโบ๊ทเขาก็จะเอาเชือกมัดแล้วแบบให้จับเชือก ไต่ไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนที่ไปดูเจอปลานิโมตัวเดียว <laughs> ปลานิโมหรือเปล่าไม่รู้ปลาหลายๆอะค่ะ ส่วนนินนินนี่อยากได้รูปสวยๆนะคะไม่ยอมใส่แว่นเลย คือกล้อง GoPro ของนี้หายค่ะ ไม่รู้ว่าไปลืมไว้ที่ไหนเนาะแต่ก็ยังดีที่ทางสปีดโบ๊ทเขาจะมีกล้อง GoPro แล้วก็ถ่ายรูปใต้น้ำให้เราเนาะ
โอ้ยไม่ไหวเหนื่อยมากเลยอะ
ตั้งหังดี
ทางรีอยู่นั่งทางไทยไหล
หลังจากเที่ยว 3 เกาะจบเรียบร้อยแล้วทางสปีดโบ๊ทเขาก็มีให้ขี่ banana boat ฟรี 1 รอบด้วยนะคะ ตอนแรกคุณยายจะมาขี่ banana boat ด้วยเนาะแต่ว่าเราห้ามไว้ก่อนนะคะ ก็เลยมีรูปเราสองคนพี่น้องค่ะ ก็คลิปนี้ลาแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปได้เรื่อยๆเนาะวันนี้ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ